ก่อนอื่นต้องขอชื่นชม และแสดงความยินดีนะกับ นักกีฬาแบดมินตันไทยก็คือ บาสเดชาพลและปอป้อทรัพย์สิรี ที่คว้าแชมป์โลกเป็นคู่ผสมไทยคู่แรกที่ทำได้ ส่วนบาสเดชาพลก็เป็นนักกีฬาแบดมินตันชายไทยคนแรก ที่คว้าแชมป์โลกได้ นอกจากนี้ผลงานที่ผ่านมาทั้งคู่ยังคว้าแชมป์ได้ห้ารายการติดต่อกัน แต่ที่แปลกหูแปลกตา ของคนไทย ในขั้นตอนของการรับเหรียญรางวัล แล้วก็การเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ก็เกิดภาพที่เราไม่คุ้นชิน ก็คือแทนที่เราจะใช้ธงชาติไทยเหมือนกับชาติอื่นเขา แต่เรากลับใช้ธงตัวอักษรภาษาอังกฤษสามตัว เขียนคำว่า แบด บี เอ ที นะครับ ย่อมาจากแบดมินตัน Association Thailand คนที่เป็นคอกีฬาที่ดูกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย ที่แข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ท่านก็ จะคุ้นชินกับการใช้โลโก้ช้างศึกแทนธงชาติไทยนะ เห็นไหมครับว่าผลกระทบเรื่องนี้หลายคนยังไม่ทราบว่าเราเองเนี่ย ถูกองค์กรต่อต้านสารกระตุ้นโลกนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า ดับเบิลยู เอ ดี เอ หรือ วาด้า เนี่ย สั่งแบนห้ามใช้ธงชาติไทย เนื่องจากว่าเหตุผลก็คือกฎหมายไทยเนี่ย ไม่มีการอัปเดตให้เท่าทันกฎหมายของ วาด้า ซึ่งเรื่องดังกล่าวเองนะครับ วาด้า มีการออกกฎออกระเบียบเกี่ยวกับการใช้สารกระตุ้น ทุกปีนะเขามีการอัปเดตตลอดและที่สำคัญคือ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปี หกสี่ นี่เองมีการระบุเรื่อง นิยามการระบุโทษโดยกล่าวว่าโค้ชคนไหนนะที่มีส่วนในการโดปนักกีฬาในชาตินั้น ต้องมีบทลงโทษทางกฎหมายด้วย และห้ามทำงานเกี่ยวข้องกับกีฬาโดยสิ้นเชิง แต่กฎหมายไทยนะลองมามองดูนะครับ ในพระราชบัญญัติควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไม่มีการระบุเรื่องนี้ไว้นะ โทษของโค้ชไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ท่านถ้าท่านจำได้ในการแข่งขันโอลิมปิกที่ผ่านมา ผมเคยพูดเรื่องของ การแข่งขันกีฬายกน้ำหนักที่ไม่มีทีมชาติไทยลงแข่ง ก็เป็นกรณีของ โค้ช ชาวจีนใช่ไหมครับ หลิวหนิงเนี่ย ที่เป็นโค้ชให้นักกีฬายกน้ำหนักไทย มีการใช้เจลใสแบบพิเศษ ที่มีฤทธิ์ของสารกระตุ้น จนทำให้นักกีฬายกน้ำหนักไทยโดนแบน แต่ว่าตัวของหลิวหนิงเองเนี่ยโดนสมาคมยกน้ำหนัก อาจจะไม่จ้างต่อนะแบนก็จริงแต่บทลงโทษทางกฎหมายของไทยเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้กล่าวถึงว่าจะมีโทษทางกฎหมายอย่างไรนะ ดังนั้น เพื่อจะให้วาด้าเนี่ยพอใจเราต้องแก้กฎหมายการใช้สารกระตุ้น ในประเทศของเรานะครับซึ่ง ท่านก็รู้ว่าการแก้ไขปัญหา ถ้าออกกฎหมายเนี่ยประเทศไทยเอง เป็นประเทศที่มีกฎหมายเยอะมากนะครับจ่อเข้าสู่สภาเยอะมากแต่ขั้นตอนเนี่ยยืดเยื้อยาวนาน ที่สำคัญ ถ้าท่านติดตามข่าวหลังๆเนี่ยนะครับก็มีข่าวเกี่ยวกับสภาล่มหลายครั้ง สภาไม่ครบองค์ประชุมไม่สามารถประชุมได้ นี่คือขั้นตอนของกฎหมายไทยและเป็นปัญหา โดยเฉพาะสภาล่มเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเพราะเป็นความรับผิดชอบเป็นหน้าที่นะของสส ที่รับอาสาเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นมานะครับ และที่สำคัญเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็บอกว่าการเสนอร่างกฎหมายแก้ไขสารต้องห้าม อาจจะใช้วิธีการออกพระราชกำหนด แทนการออกพระราชบัญญัติ คือถ้าออกเป็นพระราชบัญญัติเนี่ยจะต้องผ่านสภาสภาล่างคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก่อนถึงจะเข้าสู่วุฒิสภาแต่ถ้าเป็นพระราชกำหนดเนี่ยก็เสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา เพื่ออะไรครับเพื่อจะให้ขั้นตอนมันกระชับและที่สำคัญในปีหน้าเนี่ยเราจะมีการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม เราจะมีการแข่งขันกีฬาซีเกมถ้ากีฬาเหล่านี้ซึ่ง นักกีฬาไทยเองเนี่ยมีโอกาสในการคว้าเหรียญรางวัลค่อนข้างเยอะ ถ้าภาพเหล่านั้นปรากฏว่าทีมชาติไทย ไม่สามารถใช้ธงชาติได้ที่สำคัญคือ มันไปพ่วงกับเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาด้วยนะคือไม่สามารถเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาได้ ภาพเหล่านี้ถ้าออกสู่ประชาชนชาวไทยคอกีฬาต่างๆมันอาจจะดูทำลายความรู้สึกนะผมว่าที่สำคัญคือการมีธงชาติ เป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีนะครับและความภาคภูมิใจ ก็หวังว่านะครับ รัฐบาลเองนะครับในฐานะที่ดูแล มีวิปฝ่ายค้านมีวิปรัฐบาลมีวิปต่างๆนานาครับมีกฎหมาย ที่ต้องเข้าสู่สภาฝากกฎหมายเรื่องการใช้สารกระตุ้นนะครับปรับให้มันเท่าทันเหตุการณ์ของวาดาให้มันสอดรับกันเราจะได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาได้เราจะได้ใช้ธงชาติไทย เมื่อนักกีฬารับเหรียญรางวัล และมีการเชิญธงชาติไทย ขึ้นสู่ยอดเสา เป็นภาพที่สวยงามมากและสร้างความประทับใจให้แฟนกีฬาชาวไทยทุกคน ฝากประเด็นนี้ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ